ระเบียบมาแล้ว
แพรวาทำไมเธอไม่ไปช่วยเพื่อนทำความสะอาดล่ะคะ ขึ้นไปหาครูบนห้องค่ะ
เฮ้ยแกวันนี้เพรวาก้าวขาเข้าไหนจากบ้านเนี่ยโดนคุณระเบียบเรียกเข้าห้องเลยโคตรซวยเลยเนี่ย
แกก็พูดเกินไปครูระเบียบแกไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก นั่นน่ะสิ
ถ้าไม่เชื่อก็ดูสิเพรวานั่งก้มหน้าไปขนาดนั้นอ่ะสงสัยโดนดุจะร้องไห้เลยแหละแพรวาไม่เป็นไรนะเขาก็แค่
กินข้าว
เออใช่กินข้าวฮะ
อะไร ยังไง ขึ้นมาทำอะไรกันตั้งเยอะแยะเนี่ย ฮะ
เออหนูคิดว่า
พอซี่เขาคิดว่าครูทำโทษแพรวาค่ะ
ครูจะดุแพรวาทำไมล่ะลูก แพรวาไม่ได้ทำอะไรผิด แค่แพรวาน่ะปวดท้อง คุณครูน่ะก็เลยเรียกขึ้นมาหา แล้วก็เอาข้าวของคุณครูให้เขากิน
อ๋อ
เป็นยังไงแพรวาข้าวอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะครูเขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
เขาเรียกว่าข้าวแผะ แต่ภาษาโคราชบ้านเราเรียกว่าเข่าแพะ
ข้าวแพ้
ใช่แล้ว
ก็แพ้มาแล้วลูก
เฮ้ยแม่หอมของชอบหนูเลยแม่
ชอบนี่ลูก เออ ชอบก็กินหลายๆเด้อ นี่ แม่ทำมาให้เนี่ยอะมีประโยชน์นะนี่
จ้า
ผักก็หลายลูกกินหลายๆอ่ะกินข้าว
ค่ะ
เออ กินเยอะๆลูกจะได้ได้ใหญ่ๆลูกเนี่ยเห็นไหมพุงยุบแล้วน่ะ กินเยอะๆค่ะ
ไม่ยุบ
กินค่ะลูกกินค่ะกินค่ะกินค่ะอืม
มองอะไรอ่ะ
ครูนึกถึงอดีตตอนที่คุณครูเป็นเด็กเนี่ย พอคุณครูคิดแล้วคุณครูก็มีความสุข นักเรียนรู้ไหมคะว่าข้าวแผ่เนี่ยเป็นอาหารที่คุณครูโปรดปรานมากเลย คุณครูชอบมากเลย
ทำไมพวกหนูไม่รู้จักเลยล่ะคะครู
อืม มันเป็นอาหารของท้องถิ่นโคราชบ้านเราอ่ะ แล้วเดี๋ยวนี้มันหากินยากมากเลยนะ แล้วคุณครูก็คิดว่าอีกไม่นานมันก็คงจะจางหายไป อ้าวจริงสิ วันศุกร์นี้มีเรียนการงานอาชีพนี่นา เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำอาหารทำข้าวแผ่กัน โอเคไหม
เย้ ดีจังเลยค่ะครูพวกหนูอยากทำค่ะ
อยากทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เราจะได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์มาทำกันเนาะ
ค่ะ
ข้าวแผะเป็นอาหารท้องถิ่น วัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหาร ก็เป็นวัตถุดิบที่หาได้ตามท้องถิ่นของเรา ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร บวบเหลี่ยม หน่อไม้สด แตงโมอ่อน ฟักทอง ปลาป่น ปลาเค็ม แล้วก็น้ำปลาร้า ขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็นำหน่อไม้ไปต้ม และรินน้ำออกจนกว่าหน่อไม้จะไม่มีรสขม ระหว่างที่เรารอ เราก็เตรียมพริกแกง หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะนำมาโขลกให้ละเอียด ล้างทำความสะอาดผักหั่นเป็นชิ้นพอคำ ระวังการใช้มีดด้วยนะคะ ค่อยๆหั่น
เอานิ้วไว้เลยยะ รู้แล้วนะ
เมื่อหน่อไม้จืดได้ที่แล้วเนี่ย เราก็เติมน้ำลงไปต้ม แล้วใส่ข้าวสารลงไป รอจนข้าวสารแตกเม็ด ระหว่างเรารอเราก็ตำใบยะนาง ส่วนใบยะนางเราตำแล้วก็คั้นเอาน้ำเก็บไว้ ใส่พริกแกงลงไป ตามด้วยปลาทูเค็มสับละเอียด และน้ำปลาร้าเหยาะเพิ่มรสชาติให้เข้มข้น ใส่ปลาป่นลงไป คนให้เข้ากัน รอจนข้าวสุก แล้วก็ตามด้วยผักลงไปคนให้เข้ากันจนผักสุกท้าย ตบท้ายด้วยใบแมงลัก กลิ่นของแมงลักจะหอม หอมมากๆ เท่านี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้ว
หอม
น่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ ครูคะอยากกินแล้วค่ะ
อ่ะกินได้ลูก กินไป เป็นไงไพวาอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะครู หนูชอบมากมีผักด้วย
เออกินเยอะๆลูก จะได้แข็งแรง จะได้ไม่ปวดท้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาข้าวแผะเนี่ย ฝากไปให้คุณแม่ของแพรวาลองทานดูนะคะ กินต่อไป
ขอบคุณค่ะคุณครู แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่เข้ามาแล้ว
จ้า ข้าวอะไรลูก
ข้าวแผะแม่แม่ลองกินดูสิ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยเหรอลูก
แม่วาข้าวอะไรหรอ อร่อยจังเขาเรียกว่าข้าวแผ่หรอ
อืม คิดถึงพ่อกับแม่จังเลย กลับบ้านดีกว่า
ไปเที่ยวโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน ถ้าแกไปเที่ยวบ้านฉันอีต้อนรับให้อย่างดีเลยแหละ สวัสดี